ขอโทษนะครับ คุณเป็นไรหรือเปล่าครับ
ฉันรู้สึกปวดแขนค่ะ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณคะ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่รู้สิคะ แต่ฉันรู้สึกปวดแขนมากเลยค่ะ
มาค่ะ เดี๋ยวฉันดูให้นะคะ
ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ เปล่าค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ ปกติดีค่ะ
นี่ เธอทำอะไรกับผู้หญิงคนนั้น
แล้วป้ามายุ่งอะไร ถ้าไม่อยากตายอ่ะ อย่ามาเสือก
บ้านคุณอยู่ไหนคะ เดี๋ยวฉันไปส่ง
เออ อยู่ทางโน้นค่ะ
โอเคค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เราผู้หญิงเหมือนกัน เดี๋ยวฉันช่วยคุณเองค่ะ
ค่ะ
ไป
แม่ค้าเอาตัวนี้ค่ะ
เดี๋ยวคุณขึ้นไปนั่งบนรถก่อนนะคะ
ค่ะ
ป้า นี่ป้าเป็นใครเนี่ย ขึ้นมาบนรถฉันทำไม ลงไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
นี่ลูกสาวป้าเองจ้ะ
อะไรนะ
นี่คุณทำอะไรลูกสาวป้า ทำไมลูกสาวป้าถึงสลบอยู่บนรถคุณล่ะ
คือ บังเอิญว่า ฉันเจอลูกสาวป้า แล้ว เขาเหมือนอ่อนเพลียหน้ามืด เขาก็เลยขอให้ฉันไปส่ง
งั้นไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ เดี๋ยวป้าจะพาลูกสาวป้ากลับเองค่ะ
อ๋อไม่ต้องค่ะ ฉันว่า ให้ฉันไปส่งเถอะนะคะ สภาพแบบเนี้ย ฉันว่าคงไม่ไหว
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวป้ากลับเองได้ค่ะ
นี่ป้าเป็นแม่เขาจริงๆเหรอคะ
ใช่ ป้าเป็นแม่เขาเองค่ะ ลูก ตื่น ตื่นสิ ไป เอา ค่อยๆลุกมานะ ค่อยๆลงนะลูก
เอ้า ผู้หญิงล่ะ
อีป้านั้นพาไปแล้วอะ
แล้วเธอปล่อยให้พาไปได้ไงเนี่ย
เอ้า ก็มันบอกว่ามันเป็นแม่จะให้ฉันทำยังไง
โอ้ย เธอนี่มันทึ่มได้โลกจริงๆนะ แม่บ้าบออะไร อีป้านั่นอะ มันนั่งขายข้าวต้มมัดอยู่ข้างทางเมื่อกี้ เธอไม่เห็นเหรอ มันไปทางไหน
เนี่ยเพิ่งไป
ไป รีบตามไปเลย
เดินเร็วๆหน่อยหนู เดินเร็วๆหน่อยสิ โอ๊ยเร็วๆหน่อย
ไปดูในนี้กัน
จะบ้าเหรอ คนที่ไหนเขาจะเข้าไปในนี้ ไปทางนี้
เดี๋ยวรอผมก่อน
หนู ตื่นสิหนู หนูได้ยินป้าพูดไหมตื่น ตื่นสิ
ป้าเป็นใครคะ แล้วนี่ มันเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
หนูไม่ต้องกลัวป้านะคะ ป้ามาช่วยหนู พวกเขาพยายามจะทำร้ายหนู
จริงเหรอคะ
จริงจ้า ป้าก็เลยเข้ามาช่วย แล้วบ้านหนูอยู่แถวไหนเดี๋ยวป้าไปส่ง
เออ คอนโด หนูอยู่แถวนี้แหละค่ะ
งั้นป้าไปส่งนะ ค่อยๆเดินนะ
นี่เธอแน่ใจนะว่าเห็นมันเข้ามาตึกเนี้ย
แน่ใจสิพี่ เมื่อกี้ฉันเห็นอีป้านั่นน่ะพามันเข้าไปตึกนี้ พี่ เอางี้ไหม เดี๋ยวพี่อ่ะขึ้นไปข้างบน ส่วนฉันน่ะจะดักรอมันข้างล่าง
เออ ไป อยู่นะเว้ย
หนูเข้าไปหลบอยู่ในห้องน้ำก่อนนะ ล็อกประตูด้วยนะ
เปิดประตู กูรู้นะพวกมึงอยู่ข้างในอ่ะ รู้จักกูน้อยไปแล้วมึง
หนูรีบออกมาเลย ค่อยเดินนะ
เอ้า
นี่ไปไหนมาเนี่ย บอกให้เฝ้าตรงนี้ไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่เฝ้าอ่ะพวกมันไปแล้วอ่ะไม่เห็นเหรอ
เอ้า ก็ฉันปวดฉี่อ่ะ
มันใช่เวลาฉี่ไหมไปตามไปไปขึ้นรถ
โอ๊ย น้ำมันมาหมดทำไมตอนนี้เนี่ย หนู ป้าว่าเราคงต้องลงโดนแล้วแหละ หนูค่อยๆลงมานะ หนู สถานีตำรวจอยู่ข้างหน้านี่เอง อดทนหน่อยนะ แล้วหนูไปขอความช่วยเหลือจากเขา ไปสิ
แล้วป้าล่ะคะ
เดี๋ยวป้าจะถ่วงเวลาไว้ให้ ระหว่างนี้หนูต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วนะ รีบไปสิ
แต่ว่า
หนูไม่ต้องเป็นห่วงป้าหรอก สถานการณ์แบบนี้ ถ้าเราไปด้วยกันสองคนไม่มีทางรอดหรอก รีบไปสิ ไปเร็วๆ
เปิดประตู กูบอกให้มึงเปิดประตูไง แล้ว มานี่ ผู้หญิงอยู่ไหน กูถามว่าผู้หญิงอยู่ไหน
ป้าไม่รู้
มึงจะไม่รู้ได้ไง มึงเป็นคนพามันมา มึงอยากตายเหรอ
อย่าทำอะไรป้านะ ป้าไม่รู้จริงๆ ป้ากลัวอย่าทำอะไรป้านะ
กูเตือนมึงแล้วใช่ไหมว่าอย่าเข้ามาเสือกอ่ะ มึงอยากตายแทนมันใช่ไหม ได้ กูไม่ได้ตัวมัน งั้นกูเอาศพมึงแทนแล้วกัน
อย่านะ
หยุดวางไว้ลง มือไว้ได้ทอย เร็ว จ้า ไปโรงพัก ไป
ป้าคะ เป็นยังไงบ้างคะ ขอบคุณป้ามากเลยนะคะ ที่ช่วยฉันไว้
ป้าไม่เป็นไรหรอกค่ะ ถ้าไม่ได้หนู ป้าก็คงแย่เหมือนกัน
คุยดิ
สวัสดีครับเสีย
แม็ก งานที่เสี่ยให้ไปทำเป็นไงบ้าง
คือเสียไก่ครับ ผมเกมแล้วครับ
ลูกน้องคุณโดนผมจับแล้ว รายต่อไปก็คือคุณ ไป